ไงครับนะ
ได้ตัวครับ โอ้แบตหมดไม่ได้ถ่ายเลย แบตมันหมด
ยกขึ้นไหวไหมครับนะผมช่วยไหม
มือตกปลา
<laughs> เอ้ยดูดิ
ดูดิ
งามๆนั้นเลย
สามตัว
เนี่ยปลาโซนนี้ตัวดีๆนั้นเลยนะ
ฮะ
ผมก็ได้ตัวนี้ไป ล็อกแล้วมาลงมาลาไม่ได้ ไปเรื่อยเลย ตัวมันตัวมันเต็มดีชอบโซนเนี้ย
สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องหลิวMai-Tok วันนี้มีโอกาสนะครับมีเวลาว่าง ก็ออกหมายเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เวลา ประมาณ เดี๋ยวนะ สิบเอ็ดนาฬิกา ไม่รู้เห็นหรือเปล่า วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา มาถึงหมาย แล้วก็ตั้งทุ่น เรียบร้อยนะครับ วันนี้น้ำไหล ก็ต้องตกเป็น ไม้ตายนะครับ น้ำลึกอยู่ประมาณเมตรห้าสิบ ใช้ขอเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ เมน สองจุดห้า ชิงหน้าเบอร์สอง ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับเป็นไม้แรก หลังจากที่ผมเซตอุปกรณ์เรียบร้อยตั้งทุ่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ ตะกั่วนะครับหาระดับน้ำเรียบร้อย เป็นไม้แรก หลังจากที่ผมมาจอดดูเนี่ย เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มีการถกผักนะครับ พวกผักตบชวาผักบุ้งที่มันขึ้นอยู่ในคลองเนี่ย ทางเทศบาลเขาไม่ได้มาถกนะครับ ฟันป่าฟัน เอ่อผักตบชวาเพื่อเปิดทางให้น้ำไหลสะดวก ผักตอนนี้เริ่มเน่านะครับ ตอนที่ผมนั่งอยู่นี้เนี่ย ได้กลิ่นผักเน่า เยอะแยะมากมายเลย ตลอดทางแนวคลอง แล้วสีของน้ำก็ไม่ชักจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ น้ำก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็ผักก็เน่า ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนี้ ผมคิดว่า ผัก มันเน่าหมดแล้ว แล้วก็กลิ่น ของผักเน่าเนี่ยจะจางหายไป แต่เปล่าเลย เนื่องจากผักน่าจะมีเยอะนะครับ พวกผักผักตบชวา พวกผักบุ้งพวกนี้มันเยอะ ทับถมกันเยอะ มันเน่า ใช้เวลา น่าจะสัก เดือนหน้าเนี่ย ผมว่าน้ำคลองเส้นนี้น่าจะดี แต่ไหนๆนะครับ มาแล้วก็ต้องนั่งเนาะ มันไม่ไม่มีเวลาที่จะขับรถไปหาหมายอื่นแล้ว ตอนนี้ก็ครึ่งวันแล้วอะออกมา ลองนั่งดูครับว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้กับการตั้งตกไม้ตายวันนี้น้ำไหล ตัวนี้เป็น ไม้ที่สองนะครับ ห่างกันประมาณสักสิบนาทีได้จากไม้แรก อันนี้ผมก็ทอย ไม้ที่สองลงไปแล้ว ฟอง เริ่มเข้ามารอบๆทุ่นแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ยังเป็นปลาอะไรนะครับ ปลาชักเกอร์ นานๆหรือ โอ้ย คางดำน้อย เข้ามาแล้ว เจ้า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  หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม แม่ ตอกตอกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน ลงไปอีกข้อนึง ผมมัวแต่มองโฟกัส กล้องที่ซูมทุ่นอยู่นะครับ เพราะตอนนี้เหมือนจะว่าโฟกัสไม่ชัดไง เพราะนั้นสายตาผมก็เลยไม่ได้มองทุ่น เดี๋ยวนะ หลุดโฟกัสแล้วมั้ง เนี่ยปัญหาที่ผมทำคลิปแล้วไม่ค่อยอยากจะซูมทุ่นสักเท่าไหร่ก็ตรงนี้แหละครับ มันต้องคอยดู ว่า มันโฟกัสทุ่นหรือเปล่า เบลอหรือเปล่า มัวแต่มองห่างทุ่นอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับ บางทีได้ภาพออกมามันก็ไม่ชัด เมื่อกี้จังหวะปลามันกินนะ ผม ไม่ได้วัดเพราะว่ามัวแต่มองโฟกัสในกล้องอยู่ มา คางดำตัวเหลืองอ่อยเลย โอ้ย ทำไมเอาปลาไม่ได้ เอ้ย ตัวดีด้วย ตัวดีด้วย เหยื่อลงไปประมาณสี่นาที มา ตัวที่สอง ลงกระชังไป หมายนี้ปลา ปลาดูดเยอะมากเลย ปลาชักเกอร์โคตรเยอะเลย มา สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว ยังไม่รู้ว่า ปลานิลจะเข้าตอนไหนนะ <laughs> ลองดู น้ำหยุดไหลแล้วมันน่าเปลี่ยนเป็นตั้ง balance มากเลยครับ ผมชอบตก balance มากเลย แต่ตอนแรกที่มานั่งเนี่ยคือน้ำมันไหลไง ตั้ง balance ไม่น่าจะอยู่ ก็เลยตั้งเป็นระบบไม้ตาย พอตั้งเสร็จเรียบร้อย น้ำหยุดไหล น่าเสียดายจริงๆ ผมไม่ได้ test สาย สำรองไว้ ไม่ได้ ผมไม่ได้เซตสายสำรองไว้นะครับ ก็สายเดียวเลย ชุดนี้ชุดเดียว ผมตั้งใจจะให้นานาเห็น อาการไม้ตายที่มันตอกลงครึ่งข้อ ตอกข้อหนึ่ง นะครับ ตอกข้อหนึ่ง ตอกครึ่งข้ออย่างเงี้ย แล้วผมวัดโดนอย่างเงี้ย มีเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่กล้าวัดนะครับ ผมเชื่อว่าอาการ ที่เราตั้งไม้ตายแล้วมันตอกลงไปเนี่ย ทุกคนเห็นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเพื่อนๆบางคน ไม่รู้ว่านั่นคืออาการกินของปลานะครับ วันนี้ผมก็เลย เอาเลนส์ซูมมา มาซูมหาจังหวะอาการไม้ตายที่ปลามันตอก มันเป็นที่มาของ ชื่อช่องของผมนะครับ ช่องหลิวไม้ตอกเนี่ยก็คือมาจากตรงนี้แหละ ที่ผมตั้ง ทุ่นนะครับ เป็นระบบไม้ตาย แต่ว่า จังหวะปลามันตอกนะครับ แล้วผมวัดแล้วมันโดน มันเป็นการผสมคำกันระหว่างไม้ตายกับไม้กับ อาการตอกนะครับ ก็คือเป็น ไม้ตอก เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากได้จังหวะที่มันตอกลง อาการตอกลงเนี่ยกับอาการที่ทุ่นมันไหลคนละตัวกันนะครับ ตอกคือตอกจึ๊กลงไปเฉยๆนะครับ อาการไหลอ่ะนั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมฮะการตอกเมื่อกี้คล้ายๆปลาตอดนะ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะที่มัน ไม่ทัน ดอกนี้ไม่ทัน เมื่อกี้ปลามันตอกลงไปแล้วยก ไม่ต้องหายได้นะครับ ต้องหายได้อาการปลากินแล้ว ตั้งไม้ตายแล้วมันตอกเนี่ยต้องหายได้ อ่ะลงไปเล่นเลย ยึกยึกยึก ซุป อ่าบวนฟองขึ้นมา ยกโอ้โห ไม่โดนไม้นี้ เห็นไหมตอกลงไปเห็นไหม เห็นไหมมันจะตอกลงไปครึ่งหนึ่งอุ้ย ใส่นี้ สวยงาม สามนาทีครับเหยื่อลงไปประมาณสามนาที ไซส์นี้ประมาณสักสามขีดได้ครับ ลงกระชังไว้ก่อน นี่ผมสับสนกับการ ขยับโฟกัสทุ่น <laughs> มันเขาเรียกไงอะพะวง พะวงกับการ หาหางทุ่นนะ มันฝืนธรรมชาติไปนิดนึงนะครับ มันฝืนธรรมชาติของผมไป เพราะนั้นผมต้องการระยะเวลา ในการปรับตัวนะครับ กับการใช้เลนส์ซูม คือซื้อมานานแล้วแหละ นานมาแล้ว ประมาณสักปีกว่า สอง ปี เกือบเกือบสองปีครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปแรกๆเลย ตั้งแต่ทำช่องใหม่ๆนู้นนะครับ พอซื้อมาแล้วเนี่ย การใช้งานมันค่อนข้าง จะยากเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กล้องที่มันเป็น ดี เอส แอล อาร์ หรือ mirrorless ที่มันเป็นกล้องตัวขนาดใหญ่ full frame ขนาดนั้นที่ว่าสเกลของภาพมันจะกว้างนะครับ การซูมทุ่นเองก็ไม่ใช่ปัญหา ผมเลยซื้อมาแล้วก็ใช้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่ได้กลับเอามาใช้อีก ก็เก็บเอาไว้นะครับ ผมเข้าใจความรู้สึกนาๆที่ อยากเห็นนะครับ อาการทุ่นเวลาผมออกหมายตกปลาเนี่ย ผมอ่านอาการทุ่นแบบไหนใช้ยังไง ผมเข้าใจความรู้สึกครับ วันนี้ก็เลย ลองนำมันมาใช้ดูนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาปรับความเข้าใจนะครับ วิธีการใช้หาเทคนิคการใช้ ปัญหาคือน้ำมันไหลแล้วทุ่นมันก็ขยับออกจากเฟรม ของกล้องไปนะครับ ต้องขยับตาม มันเป็นการที่ฝืนธรรมชาติของผมมากเลย มัน เขาเรียกไงวะ เออ สายตาเราก็มองหางทุ่นเนาะ แล้วก็ต้องมองหน้าจอด้วยว่ากล้องมันโฟกัสหางทุ่นหรือเปล่า มันหลุดเฟรมไปหรือเปล่า ต้องขยับมันพะว้าพะวงนะครับ ผมจึง ทำคลิปออกมาไม่ค่อยจะมีการซูมทุ่นสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวมีน้าๆเรียกร้องมาหลายท่านมากเลยในคอมเมนต์ ก็เลยวันนี้เอาใจซะหน่อยเนาะ คลิปนี้เอาใจซะหน่อย อย่าซูมอาการทุ่นให้เห็นกัน คือผมไป ที่ผมใช้เลนส์ซูมทุ่นวันนี้นะครับ ผมอยากให้นานาเห็น อาการกินของ ปลานะครับ ที่เรา ตั้งเป็นไม้ตายนะครับ แล้วอาการมันตอกเนี่ย มันก็สามารถที่จะวัดได้เหมือนกัน นะครับ จะพูดไปก็คือมันไม่เห็นภาพนะครับ ผมอธิบายไปเองมันก็ไม่เห็นภาพ ฉะนั้น จึงใช้ตัวช่วยนะครับ เลนส์ซูมทุ่นวันนี้เอามาซูมหาจังหวะ อาการที่มันตอกนะครับ แล้วผมวัดโดน เดี๋ยวเดี๋ยว ยกขึ้นมา คือผมจะวัดตั้งนานแล้วเมื่อกี้ตั้งแต่ขึ้นข้อแรกแล้ว ล่มผมมันล้มใส่ <laughs> ล่มมันล้มใส่ตัว ก็เลยเอามือ ไปจับดันล่มนะครับ แล้วก็มาคว้าคัน เพื่อสับปลานะครับ เมื่อกี้อาการทุ่นมันก็เลยยกลอยขึ้นมาสามข้อ ล่มมันล้มทับ อ่ะไป เดี๋ยวลุยกันต่อเลยวันนี้ ปลากินเรื่อยๆนะ เห็นไหมอุ้ยโอ้โหหลุด นายเห็นไหมว่าเมื่อกี้มันตอกลง เห็นไหมครับโอ้โหน้ำ โอ้โห ฟองฟัดเลย นายเห็นไหมในคลิปนะครับว่ามันตอกลงเมื่อกี้เนี่ยตอกชึบเลย โอ้ยตายแล้วคลิปหลุด สองรอบแล้วนะสองคลิปแล้วนะ อี พี ที่สามสิบสองนั้นผมก็หลุดไปหลายตัวเหมือนกันไซส์ดีๆทั้งนั้นเลย คลิปนี้ก็หลุดอีกแล้ว มาแล้วครับ ไซส์นี้ เอาละครับเพื่อนๆครับ มาถึงในช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องยอมรับเลยครับว่า เป็นงานยากฮะยากตรงที่ว่าพื้นที่ใต้น้ำเนี่ย มันมีเศษผักนะครับผักบุ้งที่มันทับถมมาเป็นเวลานานแล้วมันก็เน่านะครับในช่วงที่ เทศบาลเข้ามาถกนะครับมาฟันมา เพื่อเลยเปิดทางน้ำนะครับมันทับถมกันแล้วก็เน่ามาเป็นอาทิตย์แล้วแล้วทีนี้มันมีจำนวนเยอะมาก พอเหยื่อเราตกไปถึงพื้นเนี่ย นะครับไปถึงชั้นดินชั้นพื้นที่มันแข็งหน่อยเนี่ย เหยื่อก็จะหยุดนะครับแล้วทุ่นก็ได้ระดับที่เราตั้งไว้แต่ เศษผักเศษพืชที่มันเน่าเนี่ยนะครับมันมีความเบากว่า เพราะนั้นมันก็จะอยู่สูงกว่าเหยื่อของเรานะครับก็หมายถึงว่าเหยื่อของเราเนี่ยจมลงไปใต้ผักอีกทีหนึ่งนะครับ
ยกขึ้นไหวไหมครับเนี่ยผมช่วยไหม เอ้ย
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเศษเหยื่อที่มันฟุ้งกระจายเนี่ย
งามๆนั้นเลย
เป็นละอองละอองเนี่ยตกตะกอนนะครับ
เนี่ยปลาโซนนี้ตัวดีๆนั้นเลยนะ
ลงไปทับผักอีกทีหนึ่งนะพอเข้าใจเนาะนึกภาพตาม
ผมก็ได้ตัวนี้ไป ลอกลอกที่มาลงมาลางไปแล้ว
ปลาก็ได้กินเหยื่อนะครับแล้วก็มาซุกไซนะครับเศษเหยื่อที่ฟุ้งกระจายอยู่บริเวณ
เท่เลย ตัวมันตัวมันเต็มดี ชอบโซนเนี้ย
ผิวของผักเนาะ
สามแต้ม
ผมเรียกแบบนี้แล้วกัน
กับปลาเล็กๆน้อยๆหน่อยหนึ่งประมาณสองโล
มันทำให้ทุ่นยึกยึกยักยักแสดงอาการ
สองโลได้หมดนี่
ไม่ชัดเจนนะครับแต่ปลาเนี่ยคือไม่ได้กินเหยื่อหรอก
ได้กับข้าวครับ
มันกินเหยื่อข้างบนอีกทีหนึ่งที่มันมันแปะๆกับเศษผักอยู่ เพราะนั้นคลิปนี้นะครับผมวัดปลาหลุดไปไม่ต่ำกว่าเจ็ดตัวแปดตัวนะครับตลอดทั้งคลิปเลย มันเป็นอุปสรรคมากนะครับในการตกปลาคลิปนี้เพราะฉะนั้นผมก็ได้จำนวนปลาที่น้อยมากๆสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ให้หมายมันดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปนั่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปลาที่นี่ค่อนข้างตัวใหญ่